ที่ได้ชมกันไปนั้นเป็น clip สื่อสร้างสรรค์ที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศการประกวดที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับโดยภาคีเครือข่ายเพื่อการใช้ยาปลอดภัยเนี่ยนะครับวันนี้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผลงานทั้งสองชิ้นนั้นก็อยู่กับเราในรายการด้วยพร้อมๆกับนายแพทย์วันชาติศุภจัตุรัสนายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ clip แรกที่ชมกันไปคือยาปลอมดับชีวี ยาดีขจัดโรคา ผลงานของน้องภัทราธรคุณากรธรรมนะครับ เป็นนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 4 คณะเภสัชศาสตร์นะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ส่วนรองชนะเลิศนั้นเป็นผลงานของน้องณัฐพลผ่านพินิจจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ จากชั้นปีที่ 3 คณะเทคโนโลยีและมัลติ media ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะครับในรายการต้อนรับเข้าสู่รายการครับน้องสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์อีกรอบหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับครับ อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากจะส่งผลงานเข้าประกวดครับผม
ค่ะก็คิดว่าไอ้เรื่อง ยาการใช้ยาค่ะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดอะค่ะ
อือฮึ อืม
แต่ทีนี้คนส่วนใหญ่ก็แบบใช้ยากันอย่างไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่
ครับ
ค่ะก็เลยคิดทำพวกสื่อแอนิเมชันแบบให้ความรู้
อืม
ออกมาค่ะแล้วก็คิดว่าทำเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ยน่าจะง่ายที่สุดอะค่ะ
อือฮึ อืม
น่าจะง่ายต่อการทำความเข้าใจแล้วก็หวังว่าแบบคนที่ได้มาดู clip เนี้ยค่ะแบบ
อือฮึ
จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาปลอมว่ามันไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
มีแนวทางในการแบบเลือกซื้อยาที่ถูกต้องด้วยอะค่ะ
ครับครับ คือเลือกใช้การ์ตูนเพราะว่าจะได้เข้าใจง่าย
ค่ะ
มีหลายพล็อตไหมฮะกว่าที่จะมาลงที่เรื่องนี้ฮะยาปลอมดับชีวียาดีขจัดโรคา
หลายเลยค่ะ
ฮะ
แบบก็ตอนแรกก็ต้องทำ storyboard ใช่ไหมคะแบบตอนแรกหนูก็นั่งทำไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มันก็จะติดปัญหาว่าเรื่องการวาดรูป
ครับ อืม อืม
ตัวการ์ตูน
ครับ
คือหนูไม่ถนัดเลย
แล้วใครวาดให้ฮะ
วาดเองค่ะ
อ๋อวาดเอง
ก็พยายามจนออกมาอย่างเนี้ยแหละค่ะ
ฮะ จนออกมาได้อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
message ก็ค่อนข้างตรงนะครับส่วนน้องณัฐพลอยากขาว
<chuckles> ครับผม
แรงบันดาลใจมาจากไหนฮะไม่ใช่ว่าน้องอยากขาวนะ
<coughs> ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ไม่ใช่
<laughs> แต่ว่า
ก็เรื่อง
ชื่อ
ครับ
อยากขาวเนี่ยฮะ
เริ่มต้นเนี่ยคือแรงบันดาลใจได้เกิดจากการที่ผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับเป็นคนทำพวกสื่อพวกนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
ทำพวกหนังสั้นโฆษณาหรือว่าวิดีโอ
อืม
present อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วทีนี้คือพอได้เห็นตัวโครงการก็เกิดความสนใจว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาซึ่งยาเนี่ยเวลาเราเกิดไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ยาใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องเทรนด์ที่มาในช่วงนั้นที่เป็นข่าวเนี่ยนอกจากเรื่องยาลดความอ้วนแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
ก็จะมีเรื่องของกลูตาไทโอนอะไรอย่างเงี้ยครับที่
อืม
ตอนแรกผมก็คือตอนแรกยังไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดแต่มีเพื่อนเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่า
อือฮึ อืม
เป็นประสบการณ์ตรงของเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งครับเขามาเล่า
ครับ อืม
ว่าพอหลังจาก ใช้ไปแล้วเนี่ยเกิดอาการข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
อืม
มันเป็นยังไงนะผมก็เลยเริ่มสนใจแล้วพอเห็นตัวโครงการนี้เนี่ยเขาได้มีการจัดอบรมมาครับในรอบแรก
อือฮึ อือฮึ อืม
ก็ให้ไปฟังก็ซึ่งได้เจอกับพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรซึ่งเป็นผู้กำกับหนังล่าสุดที่เพิ่งฉายไปนะครับ
อืม อืมอืม อือฮึอือฮึ
ก็เลยได้ไปฟังและได้ไอเดียมาและจากวันนั้นเนี่ยนอกจากที่ผมจะได้เรื่องไอเดียเรื่องการทำหนังแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็ยังได้ในเรื่องของความรู้เรื่องเกี่ยวกับยาอันตรายจากยาต่างๆทำให้มีการซักถามกันด้วยทำให้เกิดไอเดียเรื่องนี้เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งพูดเรื่องกลูตาไทโอนขึ้นมาพอดี
อือฮึ อือฮึ ครับ อืม
ผมก็เลยสงสัยแล้วก็ได้ถามไปแล้วก็ กลับมาคิดว่าน่าจะลองเอาประเด็นนี้มาทำเป็นโฆษณาดูครับ
อืมครับ
เลยได้ลองทำ
ครับครับทำไมภาคีถึงคิดให้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับอาจารย์ครับสื่อสร้างสรรค์ที่เป็นประเภท clip เนี่ยฮะ
ครับก็มีเหตุผลอยู่ 2-3 ประการนะครับประการหนึ่งก็คือเราอยากจะกระตุ้นให้
ครับ
คนรุ่นใหม่ นะครับได้เข้าใจถึงพิษภัยของยาปลอม
อือฮึ
นะครับแล้วก็พยายามที่จะดึงความสามารถของเขาออกมาในเชิงสร้างสื่อ
อือฮึ
เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบคนอื่นได้รับทราบ
ครับ
ซึ่งจากผลของการสร้างนี่ก็เป็นที่น่าพอใจ
อืม
นะครับว่าน้องระดับนักศึกษา
อือฮึ
สามารถจะทำอย่างนี้ขึ้นมาได้นี่ก็เป็นครีเอทีฟ ที่สำคัญนะ
อืม อือฮึ
คือบ้านเราเนี่ยต้องสร้างตรงนี้เยอะๆ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เรามักจะซื้อ
อืม
หรือว่าตามแบบเขาแต่ว่าการที่จะมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมว่าต้องสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ
อือฮึ
ชิ้นหนึ่ง
อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถึงกับมาตรฐานระดับโลก
อืม
แต่นี่คือสิ่งที่เราตั้งต้นนะครับเพราะ
อือฮึอืม
ไม่มีอะไรที่จะกระโดดไปถึงปลายทางได้ถ้าเราไม่ตั้งต้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่ง
อืมอืมครับ
ผมก็เห็นว่าน้องๆทำได้ดีนะครับ
อืม ครับความยุ่งยากนะครับคนหนึ่งเป็นเภสัชเนี่ยคนหนึ่งไม่ได้เป็นเภสัชแต่ว่าหัวข้อที่ทำเนี่ยมันเกี่ยวกับยาด้วย อุปสรรคของแต่ละคนคืออะไรฮะเอาน้องณัฐพลก่อนบ้าง
ก็ในอุปสรรคเนี่ยสำหรับเรื่องการถ่ายทำเราก็เคยถ่ายมากันบ้างแล้ว
อือฮึ
ก็จะยากลำบากในตอนที่เราจะต้องคิดพล็อตเรื่องครับ
อืม
ว่าจะเกิดยังไงให้มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด
อือฮึ
ในตอนนั้นก็คือหลังจากที่เราได้เวิร์กช็อปเนี่ยก็ได้ความรู้บางส่วนแล้วแต่ในเรื่องของส่วนตัวยาเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมบ้าง
อือฮึ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็โดยจากการโทรไปสอบถามผู้ที่มีความเชี่ยวชาญบ้างหรือว่าค้นหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับส่วนของเภสัชกรเองว่าที่เภสัชกรความยุ่งยากในการทำสื่อสร้างสรรค์ประเภท clip นี่คืออะไรฮะ
ก็คือจริงๆแล้วเนื้อหามันที่แบบสมควรจะให้ประชาชนทั่วไปได้รู้อะค่ะมันมีเยอะมาก
อืม อืม
แต่ทีนี้ด้วยข้อจำกัดพวกเรื่องเวลาค่ะแบบเขากำหนดมา60วินาที
อืม ครับ
ทีนี้หนูก็ต้องตัดเนื้อหาส่วนแบบบางส่วนออกไปแล้วก็คัดสรรคำพูดที่แบบ
อือฮึ
กระชับแล้วก็สื่อออกมาให้เข้าใจมากที่สุดอะค่ะ
อืม อือฮึครับ
แล้วก็เรื่องการ์ตูนอะไรอีก
ฮะ
แล้วก็วางพล็อตเรื่องซึ่งวางพล็อตเรื่องนี่สนุกค่ะ
ฮะ
คือเป็นคนชอบแต่งนิยายอะไรเงี้ยสนุกดีแต่ว่าการ์ตูนทำสีแล้วก็ทำแอนิเมชันอะไรพวกนี้ ก็ยากค่ะยากพอสมควรแต่ว่าก็สนุกค่ะกับการทำชิ้นนี้ค่ะ
ฮะ ฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว tag team กันเลยฮะ
ก็ดี
คนหนึ่งพัฒนาคอนเทนต์คนหนึ่งให้เทคนิคมาช่วยนะครับจะได้กลายเป็นสื่อออกมาอีกมากมายนะ
ทำบทอะไรอย่างนี้
อันนี้น่าสรรเสริญคือว่าคนนึงเนี่ย
ครับนำไปเผยแพร่ ครับ
รู้เรื่องยา
ฮะ
แต่ไม่มีความชำนาญเรื่องสร้างสื่อ
อืม
ก็ต้องใช้ความพยายามของตัวเองไปสร้างสื่อแล้วก็มา match กัน
ฮะ
merge กันให้ได้แต่คนเนี่ยเก่งทางสร้างสื่อแต่ไม่รู้เรื่องยา
ฮะ <chuckles> ไม่รู้เรื่องยา <laughs>
ก็กลับมาทำกันได้ ก็น่าแปลกใจนะเขาทำกันได้
ตัดสินใจยากไหมฮะเลือกผู้ชนะเลิศกับรองชนะเลิศเนี่ยฮะอาจารย์
โอ้ตัดสินใจยาก
ส่งกันมาเยอะไหมฮะ clip
หลายคน
ฮะ
นะครับก็คณะกรรมการต้องดูกันหลายรอบ
ครับ ฮะ แล้ว มองเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะในคนของรุ่นเราเนี่ยฮะเรื่องของการใช้ยาปลอมหรือว่าการใช้ยาของเป็นตัวแทนของวัยรุ่นในสมัยนี้ได้เลยเนี่ยฮะในการใช้ยาแบบบางทีอาจจะได้รับอิทธิพลจากปัจจัยทางด้านการตลาด สื่อที่ทำให้เนี่ยฮะต้องอยากขาวอยากผอมอาฮะ
ถ้ามองในมุมผมเนี่ยก็คือปัจจุบันในเรื่องของวัยรุ่นที่ใกล้ตัวนะครับ การโฆษณาหรือว่าค่านิยมของคนเราเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากคนเราจะเลือกจากที่ภายนอกเยอะ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างโฆษณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฆษณาเรื่อง ยาลดสิวหรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับทำให้คนแบบคนต้องไม่มีสิวนะคุณถึงจะแบบ
อืม
คนเขาถึงจะชอบถึงจะดูดีหรือว่าคุณต้องขาวนะ
อืม
ถึงจะไปเป็นดาราหรือไปเป็นอะไรอย่างนี้ได้อะครับ
อืม
ก็ทำให้รู้สึกว่า คือถ้าเกิดคนเรามัวแต่มองแต่ภายนอกอย่างเดียวเนี่ยก็
อืม
คงลำบากเหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม
จะมีคนไปหลงผิด
อืม
ใช้ยาไม่ดีเข้าได้อะครับ
อืมอืม
ก็อยากจะ ทำก็เลยผมก็เลยทำเป็นสื่อนี้เหมือนกับเตือนคนที่ยังหลงผิดอยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยครับ
อืม อืม อืมครับเรามองเรื่องนี้เป็นปัญหาของคนรุ่นใหม่ยังไงบ้างครับผม เรื่องการใช้ยาปลอมเนี่ยครับ
คือ ก็จากที่เรียนมาแล้วก็จากที่เพิ่งไปฝึกงานมาด้วยอะค่ะ
อือฮึ
ก็ปัญหาหลักๆของคนทั่วไปเลยนะคะก็คือเรื่องขาดความรู้เรื่องยาแล้วก็ขาด
ครับ อือฮึ
ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้ยาที่ถูกต้องอะค่ะ
ครับ
ขาดความรู้เรื่องยาก็เช่นพวก คนส่วนใหญ่จะชอบไป ซื้อยาทานตามพวกแบบโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็ยาที่ไม่ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องอะค่ะ
อือฮึ
ส่วนขาดความรู้เรื่องวิธีการกินยาก็เช่นแบบ ในฉลากเขาเขียนว่าให้รับประทานก่อนอาหาร
อือฮึ
บางคนก็ไม่เข้าใจก็ไปรับประทานหลังอาหารก็ทำให้แบบได้รับผลการรักษาที่ไม่เป็นไปตามที่ต้องการนะคะ
อืม อือฮึ อืม
ก็ คือในความคิดหนูก็อยากจะเสนอวิธีแก้เกี่ยวกับ ปัญหาเหล่านี้ก็คือให้แบบเหมือนมีการรณรงค์
อือฮึ อืม
การ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆแบบลงเช่นแบบ
อือฮึ
ให้เภสัชกรลงไปในชุมชนไป
ครับ
อธิบายความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็อยากให้เภสัชกรในโรงพยาบาลนะคะช่วยแบบเน้นย้ำสิ่งสำคัญเช่นแบบยาตัวนี้นะต้องกินหลังอาหารทันทีนะ
อือฮึ อืม อือฮึ
ยาตัวนี้นะต้อง เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมครับอาจารย์จะนำ clip เหล่านี้ไปใช้งานยังไงครับทางภาคี
เรากำลังจะ ขยาย
ครับ
การใช้งานของ clip ทั้งสองเนี่ยนะครับ
ครับ
จากครีเอทีฟที่น้องๆเขาทำเนี่ย ผมว่าเราสามารถจะนำไปสู่การตลาด
อือฮึ
การตลาดนี่ไม่ใช่ว่าไปขาย
อืม
นะครับ แต่เราไปสู่ ค่านิยม
อืม
ของประชาชนนะครับทั้ง
อืม
ในประเทศ
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกำลังคิดว่าผลงานทั้งสองอันเนี่ยสามารถจะออกสู่ต่างประเทศได้ด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังมองดูว่าเราจะไปใช้ประโยชน์กับตรงนี้
อือฮึ อือฮึ
เพื่อให้ความรู้กับประชาชน
อืม
เพราะยังมีประชาชนอีกเยอะ
ครับ
ที่ ไปหลงผิดกับการตลาด
อือฮึ อืม
ซึ่งการตลาดเนี่ยใช้เงินเยอะ
อืม
นะครับ แต่ว่าผลที่เขาได้เนี่ย
อืม
ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าผลเสียเกิดกับประชาชน
อือฮึ อืม
ลูกค้า
อืม
นะครับที่ไปใช้ยาที่ไม่ได้มาตรฐาน
อืม อืม
นะครับ อาจจะน้อยไปมากไป
อืม อือฮึ
หรือว่าไม่ใช่ไม่มีตัวยาเลย มีแต่แคปซูล
อืมอืม
หรือว่าสีเม็ดเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
อือฮึอือฮึ
ก็มีอยู่ในตลาด
อืมครับ น้องๆทั้งสองได้อะไรจากการร่วมโครงการนี้แล้วอยากจะฝากอะไรไว้กับผู้ชมบ้างไหมครับ
ก็ได้ประสบการณ์นะคะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะที่ได้ทำแอนิเมชันออกมาค่ะ
อะฮะ ครับ อะฮะ
แล้วทีนี้ก็เรื่องที่อยากฝากก็คือ สิ่งง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนทั่วๆไปอะค่ะก็คือขอให้อ่านฉลากยาทุกครั้ง
อืม
ก่อนที่จะใช้ยาค่ะ
ง่ายสุดเลยนะครับเนี่ยความจริง <chuckles> เรารับผิดชอบตัวเราเองเลยนะครับครับ
ง่ายสุดเลยค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ อย่าลืมที่สำคัญก็อย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสมมุติเราไปหาหมอมา
อืม อืม
อะเราได้ยาตัวนี้มาใช้เสร็จอะมันเหลือเราเก็บ
อืม อืม อืม
ครั้งต่อไปเราเป็นอาการอย่างนี้อีกแล้วรู้สึกว่าไม่อยากไปหาหมอ
อืม อือฮึ
ก็หยิบมาใช้อีก
อืม
กลายเป็นว่ายาตัวนี้หมดอายุไปแล้ว
อืม
ค่ะก็อยากให้ระวังในส่วนนี้ด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องที่แบบว่าถ้าสมมุติจำเป็นจะต้องไปซื้อยาที่ร้านขายยา
ครับ
ก็อยากจะให้ซื้อยากับเภสัชกรโดยตรงอะค่ะจะได้รับคำแนะนำปรึกษาที่ถูกต้องอะค่ะ
อือฮึ อืมครับณัฐพลล่ะครับ
ครับในส่วนของผมเนี่ยก็ทำในเรื่องของสื่อครับก็อยากจะบอกในเรื่องของ
อือฮึ
การรับฟังข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง
อืม
ตอนปัจจุบันนี้คือสื่อในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นที่นิยมมากแล้วก็ทุกคนเนี่ยแทบจะทุกบ้านแล้วที่เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วก็
อือฮึ อืมแล้วมันไวมากมันสมชื่อเลยครับ
ใช่
viral เนี่ยมันไวจริงๆอะฮะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้อย่างในเรื่องของการสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นที่แพร่หลายมาก
ครับ ครับ อืม
แล้วก็อยากจะเตือนว่าในเรื่องของการสั่งซื้อยาผ่านทางอินเทอร์เน็ตครับเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
อืม อืม
แล้วก็ เราก็ไม่ควรที่จะซื้อเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นตัวยาจริงๆว่ามันเป็นยังไง
อืม
ในภาพที่คุณเห็นอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอคุณซื้อมาเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้
อืม
แล้วคือไม่มีใครรับรองว่ายาตัวนั้นมันปลอดภัยจริงคือเมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตอย่างที่ในโฆษณาที่ทำกันไปได้บอกไว้ได้ครับ
อืม อืม อืม
ก็อยากจะฝากในเรื่องของการรับรู้สื่อครับว่าคือเราต้อง
อือฮึ
มีภูมิคุ้มกันในตัวเองอีกนิดนึงเพื่อที่จะดูว่าเนี่ยไอสินค้าเหล่านั้นเนี่ยเราควรที่จะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมครับวันนี้ขอบพระคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ยังอยู่กับเราต่อนะครับเดี๋ยวมาดูบทบาทของทางสมาคมกันต่อด้วยในการที่จะให้มีการใช้ยาอย่างปลอดภัยในวงกว้างมากขึ้นนะครับแต่ก่อนที่จะไปพักกันนะครับเดี๋ยวจะได้ชม
ครับผม
clip กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับเรามีหนังสือมาแจกด้วยนะครับหนังสือก็ตรงกับหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้เลยครับรู้จักยารู้จักยารู้จักใช้ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับมีเป็นคู่มือมามอบให้กับคุณผู้ชม 50 เล่มนะครับโทรศัพท์เข้ามาได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นะครับ เราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกันนะครับกับอาจารย์วันชาติศุภจัตุรัสครับเรื่องของการใช้ยาอย่างปลอดภัยครับ